สวัสดีค่ะ ดิฉันปัทมาสุคน นักกายภาพบำบัด โรงพยาบาลสระบุรี วันนี้จะมาขอแนะนำเรื่องของการฟื้นฟูผู้ป่วย ที่มีภาวะบกพร่องด้านการเคลื่อนไหว ค่ะ บริหาร นิ้วมือนะคะ เริ่มจากกางนิ้วโป้งออกนะคะ กาง นะคะ วาดนิ้วนะคะ ให้มาชิดฝั่งนิ้วก้อยนะคะ ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วปล่อย ค่ะ หุบนิ้ว เข้าชิดกับนิ้วชี้นะคะ แล้วกางออก นับหนึ่งถึงสิบ ค่ะ ต่อไปกางนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ กางออก แล้วหุบเข้าค่ะ กางนิ้วกลางกับนิ้วนาง กางออก ค่ะ แล้วหุบเข้า กางนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะคะ แล้วหุบเข้า ต่อไปงอที่ข้อนิ้วนะคะ แต่ละข้อทำอย่างนี้ งอ นะคะ หุบ นะคะ แล้วจับนิ้วเหยียดขึ้น ค้างไว้ นับหนึ่งถึงสิบ โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มด้วยการ ออกกำลังกายโดยเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อต่อนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันภาวะข้อติด เป็นการกระตุ้นการรับรู้ระบบประสาทแล้วก็ข้อต่อให้คนไข้นะคะ เริ่มจากการขยับที่ ข้อไหล่นะคะ มือขวาจับที่ข้อมือ มือซ้ายจับที่ข้อศอกนะคะ ยกแขนขึ้น นะคะ ให้สุดค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ ค่ะ แล้วเอาลงนะคะ ขณะทำการเคลื่อนไหวทำ ด้วยความนุ่มนวลนะคะ ถ้าช่วงที่คนไข้มีอาการเจ็บที่ข้อข้อไหล่นะคะ ห้ามฝืนคนไข้นะคะ ห้ามยกขึ้นไปอย่างนี้ คนไข้จะรู้สึกเจ็บมากขึ้นนะคะ ทำการเคลื่อนไหวสิบครั้งต่อหนึ่งท่านะคะ ท่าที่สอง จับที่ข้อมือเหมือนเดิมนะคะ จับที่ข้อศอก กางแขนออกนะคะ จับกางแขนออก หมุนนะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีเหมือนกัน ค่ะ แล้วหมุนแขนลง ท่าที่สามนะคะ เป็นการพับงอข้อศอกนะคะ เริ่มจากที่ ข้อมือเหมือนเดิมนะคะ พับข้อศอก งอนะคะ แล้วก็เหยียดออก ช้าๆนะคะ ท่าที่สามท่าที่สี่ คว่ำมือนะคะ เปลี่ยนจากมือขวาเป็นมือซ้ายนะคะ บิด คว่ำ หงาย นะคะ ท่าที่ห้า ไปที่ข้อศอกนะคะ ใช้ฝ่ามือจับที่นิ้วของคนไข้นะคะมือซ้ายประคองที่ข้อมือนะคะ กระดกข้อมือขึ้นค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ ค่ะแล้วกระดกลง นับหนึ่งถึงยี่สิบ ค่ะ เป็นการเสร็จท่าบริหารของ ท่อนแขนนะคะต่อไปเป็นการบริหารส่วนของขานะคะเราจะเริ่มจาก มือขวานะคะสอดที่ใต้ข้อพับ มือซ้ายจับที่ส้นเท้าของคนไข้นะคะ ใช้มือประคองนะคะงอข้อสะโพกขึ้น ค่ะค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วเหยียดออก ทำอย่างนี้สิบครั้งเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นท่ากางขานะคะจับที่เดิมนะคะคือใต้ข้อพับที่ส้นมือซ้ายจับที่ส้นเท้ากางขาออก ค้างไว้หนึ่งถึงยี่สิบ แล้วหุบขาเข้า ต่อไปเป็นท่าหมุนข้อสะโพกเข้าในออกนอกนะคะงอข้อสะโพกขึ้นนะคะบิดปลายเท้า เข้าด้านในนะคะออกด้านนอก ค่ะ แล้วตรงลงมา อย่างนี้ ค่ะ ต่อไปเป็นข้อเท้านะคะ จับที่ส้นเท้ามือซ้ายนะคะ ใช้ท่อนแขนนะคะดันที่ฝ่าเท้า นะคะ ออกแรงดันนะคะโน้มตัวไปด้านหน้า นะคะค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ ค่ะ ต่อไปเป็นการฝึกคนไข้ในการเคลื่อนย้ายตัวเองบนเตียงพลิกตะแคงตัวนะคะจาก ด้านซ้ายไปด้านขวานะคะเริ่มจากให้ผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองโดยการตั้งขาขึ้นคนไข้ตั้งขาขึ้นนะคะถ้าคนไข้ตั้งขาไม่ได้เราช่วยจับคนไข้ตั้งขานะคะ จับที่ท่อนแขนนะคะ ถ้าคนไข้มีอาการอ่อนแรงซีกขวานะคะให้เอามือขวาไปจับด้านซ้ายจับมือซ้ายนะคะ แล้วกางแขนออกจับวาดกางแขนออกโอเคค่ะ จับวาดกางแขนออก นะ โอเคเจ็บไหมคะ โอเค ค่ะเอามือวางไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วช่วยคนไข้จับที่สะโพกนะคะแล้วก็หัวไหล่นะคะ ตะแคงตัว ค่ะอันนี้เป็นการพลิกตะแคงตัวด้านขวา ค่ะ พอกลับนะคะให้คนไข้ดันดันตัวกลับด้านหลังค่ะดันตัวกลับโอเคค่ะ แล้วเหยียดแขนออก ค่ะต่อไปเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยในการที่จะฝึกคนไข้ลุกนั่งข้างเตียงนะคะเริ่มจากให้ผู้ป่วยนอนตะแคง ถ้าผู้ป่วยไม่มีแรงผู้ช่วยต้องช่วยจับประคองขาตั้งขึ้นนะคะ จับให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนตะแคง เอามือข้างนี้ไปช่วยได้นะคะเอามือข้างนี้ช่วยนั่นแหละ พลิกตะแคงตัวค่ะปึ๊บ ค่ะเสร็จแล้วมือจับที่ขาทั้งสองข้างนะคะ รวบขาทั้งสองข้างลงข้างเตียงนะคะ จับที่สะโพกนะคะมือซ้ายช้อนที่ใต้ คอนะคะเพื่อจับที่บริเวณบ่านะคะแล้วดันตัวขึ้น ค่ะ จับคนไข้นั่งในท่า มือเท้าวางข้างเตียงนะคะ ให้ผู้ป่วยฝึกนั่งทรงตัวเองนะคะ ให้ให้อยู่นิ่งให้ได้ โดยให้แรงดันผู้ป่วยเล็กน้อยนะคะเพื่อเป็นการฝึกให้คนไข้ต้านแรง เป็นการฝึกกล้ามเนื้อของลำตัวนะคะให้ทรงตัวอยู่ได้การให้แรงผู้ป่วยให้แรงเพียงเล็กน้อยนะคะ ด้าน ขวานะคะด้านซ้ายออกแรงเล็กน้อยเพื่อให้ผู้ป่วยฝึก ทรงตัวให้อยู่ในในลักษณะท่าตรง เมื่อผู้ป่วยทรงตัวได้แล้ว เปลี่ยนจากท่า นั่งนิ่งๆนะคะเป็นการเคลื่อนไหว ให้ผู้ป่วยฝึก เอามือแตะนะคะ ในทิศทางที่แตกต่างกัน การฝึกการทรงตัวในท่าเคลื่อนไหวนะคะให้ผู้ป่วยเอามือของผู้ป่วยแตะมือของผู้ฝึกนะคะ อาจจะเป็นญาติหรือ นักกายภาพก็ได้นะคะ เอามือแตะนะคะมาที่มือนะคะเอามือแตะมาที่ฝ่ามือเลยค่ะให้ถึงฝ่ามือเลยค่ะให้ถึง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 ค่ะ ค่ะเปลี่ยนท่าค่ะ ค่ะมาให้ถึงค่ะมาให้ถึงค่ะ ค่ะเอื้อมไปอีกนิดนึงค่ะมาให้ถึงท่านี้จะฝึกการทรงตัวให้ผู้ป่วยไม่มีการล้มนะคะถ้าเกิดว่ามีแรงจากภายนอกมา ให้ถึงค่ะโอเค การฝึกผู้ป่วยเคลื่อนย้ายตัวเองจากเตียงไปเก้าอี้หรือรถเข็น อาจต้องมีความจำเป็นต้องใช้ผ้าเพื่อยึดเอวของผู้ป่วย เพื่อกันล้มนะคะ การฝึกผู้ป่วยเคลื่อนย้ายตัวเองจากเตียงไปเก้าอี้หรือรถเข็น ต้องเอาเก้าอี้หรือว่ารถเข็นนะคะ เข้าทางด้านที่คนไข้แข็งแรง ก็คือด้านขวานะคะ ด้านซ้ายอ่อนแรง ให้ผู้ป่วยนั่งในท่าที่เหมาะสมเท้าใกล้ถึงพื้นนะคะ ให้ใกล้เคียงพื้นมากที่สุด รถเข็นหรือเก้าอี้นะคะ ให้ทำมุม สี่สิบห้า องศากับเตียงนะคะ ผู้ทำการเคลื่อนย้ายยืนด้านหน้าของผู้ป่วย จับที่เอวหรือเข็มขัดหรือผ้าที่รัดไว้นะคะ เลื่อนสะโพกของคนไข้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการฝึกลุกยืนเดินนะคะ ให้ผู้ป่วยนั่งบนเก้าอี้ที่แข็งแรงสะดวกต่อการลุกยืนเดินนะคะ ให้ผู้ป่วยเอามือสองข้างประสานกัน ถ้าผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรง ให้นำมือที่แข็งแรงนะคะ กำแล้วจับแขนข้างอ่อนแรงขึ้นนะคะ จัดขาให้อยู่ในท่าที่เหมาะสม กางขาเล็กน้อย ให้คนไข้ฝึกยืนในท่านี้สักพักหนึ่ง ถ้าพอทรงตัวอยู่ให้เริ่มฝึกเดิน ก่อนจะเริ่มเดินนะคะ ให้คนไข้ยกไม้ ไปด้านหน้า ให้ไม้ขาที่สามอยู่บริเวณนิ้วก้อยด้านซ้ายของเท้า ให้คนไข้ฝึกถ่ายน้ำหนักไปข้างซ้าย เตะขาข้างอ่อนแรงไปด้านหน้าค่ะ ถ้าคนไข้มีอาการเข่าอ่อนแรงให้นำขาดันที่เข่าคนไข้ออกแรงก้าวค่ะ ไม้ ถ่ายน้ำหนักค่ะ ขาอ่อนแรง ก้าวค่ะ ไม้ ขาด้านขวาค่ะ กดค่ะ ให้ผู้ป่วยออกแรงกดที่ไม้นะคะ โอเค ถ่ายน้ำหนัก เตะ เกร็งเข่า ก้าวค่ะ ไม้ เตะ ค่ะ เก้า